หนาวหนาววิ่งไม่เคยออก
กำลังหัดล่นได้สี่เดือนอยู่
นะ ไปสามแบบ
ในการ
ดูหมอกเนาะ โอ้
หมอกแม่งเยอะมากอ่ะ
ดูหมอก
คือแบบ แข็งอ่ะ เมื่อกี้ตื่นมาอาบน้ำเปิดน้ำอุ่นยังไม่แบบยังไม่อุ่นเท่าไหร่เลยอะ
เครื่องทำน้ำอุ่นมันเสีย เห็นตื่นตั้งแต่ตีสองไม่ใช่
ตื่นตีสองมาดูกราฟ นิดหน่อย ทรงไม่ได้ นอนต่อชั่วโมงหนึ่ง <laughs> ไม่เข้าดีกว่าเดี๋ยวเครียดเครียดเดี๋ยววิ่งไม่สนุก
ของอาจารย์สัญญานาคเสนเนาะอาจารย์ละมาเนาะ
เรียนเชิญคณะกรรมการจัดงานด้วยนะคะและกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีเปิดงานนะคะท่านปลัดอาวุโส
ท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ ท่านนายก
เรียนท่านประธานท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับลำดับต่อไป จะได้เรียนเชิญท่านประธานจัดงานมาวิ่ง ฝางแอลงานแขวนโคม คือนายทวี ศักดิ์ ตุทเสนา
เอาเช็คอินก่อน
ไม่อย่างพี่ ไม่อย่าง
โอ้แกได้อีกเนี่ย ได้กัน คุยกันได้เนี่ย คุยกันได้บ่
ไม่กะ
จะได้เข้าจะได้เข้าโคโคเลยอะ ให้กันทับกัน
ครับ ครับผม ไป นี่พี่
นะโอ้
ไป มาจากไหนครับ
เขาอยู่ฝางครับ
อยู่ฝางเนาะ แล้วตอนนี้ซ้อมที่ไหนมั้ง
สนามกีฬาครับผม
ครับ
ก็เป็นไงครับ
ไม่อายมาครับ
อ๋อ
เดี๋ยวผมเอาน้ำพึ่ง สองสองสอง ไปเลยไปเลยพี่ แข่งไปแข่งไปแข่งไป สามโลสามโล
ครับ
เริ่มตอนไหนพี่
ครับ
เริ่มตอนไหน
สี่สิบครับ
สี่สิบ
เดี๋ยวหนาววิ่งไม่ค่อยออก
มาเกยหล่น กำลังหัดหล่นได้สี่เดือนอยู่
นะ ไปสามแบบ
คุ้มไป ชู้
ตรงไปใช่ไหม
เราจะเริ่มที่รางวัลแรกเลยนะคะ Overall นะคะ สิบสอง กิโลเมตรนะคะ ชายก่อนเลยนะคะชายก่อนเลย
ครับ อย่างที่คุณน้องใหม่ได้ประชาสัมพันธ์นะครับเป็นการมอบรางวัลนะครับรางวัลแรกในวันนี้นะครับเราได้รับเกียรติจากท่านประธานในพิธี นะครับ ท่านปรีชาศิรินามปากอาวุโสรักษาราชการแทนนายอำเภอฝางเป็นผู้มอบรางวัลขอเรียนเชิญครับผม
คนที่ จะได้รับรางวัลที่หนึ่งที่สองที่สามชายขอเชิญเตรียมพร้อมเลยนะคะถึงลำดับที่หนึ่งนะคะเราก็จะไล่ลำดับขึ้นไปเหมือนเดิมนะคะห้า สี่ สาม สอง หนึ่งนะคะตอนนี้ที่ประกำลังใจกำลังกายที่ดีนะคะสุดยอดเลยนะคะวันนี้นะคะสำหรับนักกีฬาของเรานะคะในการวิ่งนะคะ overall นะคะในงานวิ่งมาวิ่งฝางแนวงานแขวนแขวนโคมนะคะ สุดยอดเลย ลำดับที่สี่นะคะ รับถ้วยรางวัลจากท่านประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอฝาง และลำดับ
เจอกันนะครับบอก
รายชื่อนะคะ
เอากล้องเอากล้องเด้อ
ที่ได้ลำดับที่ห้าขึ้นไปจนถึง
สามสอง แอมเลาะ
นะคะนะคะเรียงลำดับ
เอา สามสองหนึ่ง
จากห้าสี่สามสองหนึ่งนะคะหนึ่ง ลำดับที่หนึ่ง ในการวิ่งรุ่นห้าสิบปีชาย แล้วเราจะขออนุญาตมอบรางวัลต่อไปเลยนะคะเนื่องจากว่าตอนนี้เริ่มสายมาแล้วนะคะ รุ่นห้าสิบปีชายนะคะมินินะคะ มินิรุ่นห้าสิบปีโอ้โหอายุเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ